มาอีกหนึ่งสวนครับ กลุ่มของผู้ปลูกโกโก้
บ้านผมเนี่ยนี่ครับ
<laughs> เอามาโอ้จะได้เห็นความสดชื่นของสวนโกโก้ของที่นี่นะครับเนี่ยมานะครับ เก็บกินเก็บใช้ครับนู่นโกโก้อยู่นู่นนะครับ อ๋อพุทราครับนะครับ ไปเก็บกินอยู่ครับ พอได้กินอยู่นะ เอาเดี๋ยวเราไปเดินไปดูต้นโกโก้กันครับ ไปชมกันครับนี่โกโก้ ถ้าเป็นตอนนี้ก็คือ สภาพอากาศค่อนข้างจะ เดือนกุมภาพันธ์นะครับโอ้โหแรงครับ โอ้โหต้องใช้น้ำปั๊มนะครับ ปั๊มน้ำบางน้ำโอ้โหพุทรานี่ปล่อยตายแรงแล้วครับเนี่ย นี่จะโละทิ้งแล้วนะครับ แต่โกโก้กำลังสวยครับ สวยนี่กว่าปีเหมือนกันครับ กว่าปีโกโก้กว่าปี เจ้าของแต่งกิ่งอยู่ด้านนู้นครับ ดินทรายครับ สภาพดินทรายนะครับ และไม่มีพืชพี่เลี้ยงครับเนี่ยฮะ อากาศแรงๆนะครับ มันสำปะหลังครับ โหดโหดมากครับ คือต้นเนี้ยต้นโกโก้ตรงแปลงเนี้ยนะครับ100 ต้นเนี้ยโหดมากเลยครับ
เก็บยากว่าหมากมันออกจังสิ
เห็นไหม ผู้มีประสบการณ์ในเรื่องของการแต่งกิ่งนะครับ
นี่งานนี่ ผลมาออกรถงานนี่
มานะ ครับผม
นี่ยังถึงขึ้นมางแม่นเห็นขึ้นมันสีมันดี ผลมากแต่มันมากดินแบบนี้แล้ว
การส่งต่อนะครับให้กับคนที่ มีประสบการณ์ก่อนกับคนที่เพิ่งเริ่มนะครับไม่เริ่มนะครับคือมาปีหนึ่ง ก็มาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับพีทีก็มาให้ความรู้กับทางเจ้าของสวนของกลุ่มของพี่
ไม่ยังกับพักเขาห้อม
เย็น
โอ้ยดินแน่นี่มันมากกระดอนลงเพิ่มนี่สบายเลย้
ดู โอ
โอ้ยไปเห็นของผมเนี่ยเห็นเขาหัวร้อนแล้วดินเหนียวแตกเกือบเนาะ
ผักชี อันนี้น้ำอะไรน้ำมันเสีย
น้ำบาดาลแต่ว่าเราอัน เราจับหดเอาไหม
นี่ขนาดเอาหดเอาได้นี่
แล้วก็เจ๊งอยู่ดอก หดเอาซื้อได้เนี่ยถ้าเป็นใต้ระบบน้ำหยดกู้โมงหรือว่าบ่เจ็บ
โอ้ตักน้ำหด
เนี่ยขนาดน้ำหดได้นี่
ป้า ตักน้ำรถเอานะครับพี่ท้า
ใต้คนนี้แม่นี่เขาคือก็เขาดีขนาด
ดู เขาชอบดินนี้นะครับดินลูกรังนะฮะดินลูกรัง
ปีนี้ตั้งอีก100
ลูกล่างฝนไส้
ลูกรังเพราะเป็นสภาพอากาศคือพุนเข้าได้
นี่เด้เพิ่นสิขุดเป็นบัวก็บ่มันก็เป้งน้ำใส่มันเต็มมันดอมเป้งน้ำใส่มันเต็ม
สวยสวยสวยครับใบใหญ่นะไม่ใช่ไม่สมบูรณ์นะครับเนี่ย ก็โอเคนะครับ นี่รอยใบมีปัญหา
พอน้ำใส่บานนี่ครับตอนนี้
มันนี่ยายน้ำเพิ่นว่ากันแบบดีปลูกกล้วยนะปลูก เป็นหอมไหโอ้งาม
นี่ ปลูกเรา
ลงกล้วยเลยนะ
เรื่องกลางก็ดี
แต่ต้นไม่สวยก็แบบนี้ครับประมาณต้นไม่สมบูรณ์นะครับแต่ว่าจะไม่ตายนะบำรุงรากใหม่ก็ขึ้นไป
โอ้ของผมมันเฮ็ดง่ายผมดินเหนียวเฮ็ดง่าย
นะครับ โอ้สวยอยู่ครับ
แห้งผมดินเหนียว
คุณแล้วหน้าฝนบ่แล้วเนาะกล้วยเนาะ
ที่ลงเพิ่มเติม
กล้วยเอามากล้วยมาใส่
แต่ว่ากล้วยมันก็
นอกกล้วยกล้วยหยังกระทั่งปลูกรถอันนั้นรุ่งระยะกลางบานนี้ก็จังมาแต่ง ให้มันเหลือแต่ต้น จังต้นนั่นเหลือไว้สองยอดก็พอ
แนะนำ
เดี๋ยวมันสิแตกข้างบนคันปล่อยแวงที่บัดนั้นนี่โอ้เจ้าบ่มีหม่องสิไป คือของผมซุ่มมันใหญ่แล้วน่ะซุ่มมันเลย
มันเป็นหมาก ไปเบิ่งของเราหมากจนเดียว
เนี่ย จังที่ ตัดออกหน้าฝนมาก่อนเด้
อืม
เนี่ยงางที่ตัดออกได้เลยนี่
หน้าฝนก็ตัดออก
บ่ต้องไปเสียดายนี่หนีบหรอกนี่ หน้าฝนมาเอาเหลือไว้สองนี่ก็โอ้
คือมันงานหลาย ได้อันหมากหลายสีเนาะ
บ่แม่นบ่แม่น
เพิ่นว่ามันอันง่าลายได้หลายแม่
มันหลายอยู่แต่มันใหญ่หน่วยบ่ใหญ่แหม
นี่ผู้มีประสบการณ์
มันหลาย
<laughs> ไม่เชื่อครับ
แต่ว่าเพิ่น
อยู่แต่มันหน่วยบ่ใหญ่พอ
ก่อน
ต้องมาจากสามงาสี่งา
แล้วบาดนี้พอมันแตกค่าโคบอกเฮาสิไปบ่ได้
มันเป็นตาซ้ำนี่ได้บัด
เพราะว่า อีก 2 ปีเพิ่นได้บั่นจอดกันหมดเด้บ่ บ่มีหม่องสิย่างเด้ครับคันไว้จังซี่
ได้เฮ็ดอันนั่นให้มันบ่
อันใด
ห่านให้มันบ่
บ่ของผมบ่เฮ็ดห้านของผมบ่แม่นซุ่มปุ๋ยเคมีอวบหัวของผมมันอินทรีย์ มันแข็งแรง
อันหาลักตัวไหนเออเอ็นลง ไปไหนคุมทั้งนั้นเป็นไหน
คันซุ่มเอาอันเคมีมาใส่
ได้ปลาบักแค่นั่นน่ะ
เบิ่งอีกเจ้าหนึงครับผมอันนี้เจ้านี่เนี่ยยากหลาย
เอาไป ทำคลิปยาวหน่อยนะครับไอ้ข้ามไป
นี่ ใส่ตัว
นี่อีกสวนหนึ่ง
อันนี้เจ้าหนึง
อันนี้มาปลูกทีหลังนะครับ
เป็นป้านู่น
หลังเพื่อน ในป่าพุทรา โอ้มันเข้ายากหน่อยนะครับ เข้าไปดูแลบำรุงรักษาหน่อยไม่ได้นะครับแต่ว่าถามว่าไอ้แมลงเข้าได้ไหมมันได้นะครับแมลงครับแต่คนไม่ได้เข้ายากหน่อยนะครับพุทราครับมีหนาไหม
ยอดตัวนี้คือเห็นเป็น
โอ้โหโกโก้ในสวนพุทราครับ
มันพักกันเบ็ดนี่
มีระบบน้ำ
บ่มันนั่นมันแห้ง
นี่โอ้มันแห้ง
แล้วเพิ่นก็เลยอัน
ตัดออก
นี่
เด็ดยอด
โอ้มันติตายอยู่ตัวนี้
ได้ ไปเรื่อยแล้ว
โอ้ใส่น้ำใส่น้ำมันมา
โอ้น้ำไม่ถึงน้ำไม่ถึง
ถ้าน้ำมันมีก็ถ้าจะปลูกโกโก้นี่ว่าตรงๆเนาะถ้าบ่มักเล่นน้ำคือไปบ่รอดครับต้องเล่นน้ำ
บ่มีเวลาให้มัน
ต้องใส่น้ำ
พอก็ใส่มื้อเช้านี่
ต้องมีเวลา เขาต้องเอาใจใส่ในเขาลงทุนระยะสั้นๆแต่ว่าระยะยาวเขาได้ คือระยะหลายๆปีคือช่วงระยะนี้เขาเพี้ยนเราก่อนบำรุงเราก่อน
ที่ว่าเป็น ขนาดผมได้เก็บขายแล้วปีนี้
แต่ต่อไปถ้าเขายากคือเลี้ยงลูกน้อยละเลี้ยงสักช่วงนี้ก่อนมันใหญ่แล้วเขาอาจจะสบายจังสินะ
เอาไปยังว่าเป็นหน่วยบ่เนี่ยปีนึงไง นี่ นี่อันนี้แต่แล่นซอยอยู่หนีบออกแล้วนี่หนีบออกเลยนี่
รอยเพี้ยนเราก่อน ช่วงนี้เขาคอยบำรุงรักษา
มันสิได้บ่ต้องมาแย่งกัน
นี่นะเอาน้ำมันยังใส่เบิ่งดูแล
กันไกลหนีบออกได้นี่มันมีแต่แล่นอยู่นี่นี่ต้นนี่
เอา
หนีบออกเลยนอนนั่นเอาพี่ให้มันออกค่าโคบพี่ เนี่ยมันจะงามมากเลยต้นนี่เอานอนนั่นออก
เอา เอาหนีบ
นี่
นี่
มือผมกัดหมู่บ้านนี่ก็หนีบ
หมอเจ้าหนีบป่ะ
หมู่บ้านก็ตัดมาโกโก้กับแตงจริงกันแหละเลยเจ็บ
นี่ละเจ้ามือ
นี่นะ
หนีบออกหนีบลงไปจำ
เพิ่นค้าไปขึ้นอ้อยเนาะเพิ่นขับรถที่คือว่าแล้วมันยาก
เอาไปโอเคนั่นแหละครับ
มันยากลูกชายเพิ่นมาเฝ้าอยู่ลูกชายเพิ่นก็บ่ขึ้นน้ำให้
นี่ให้เขาขึ้นแม่งพี่ เพราะว่าย่ำนั่นมาเขาที่ตั้งขึ้นมาแต่เพีย
ว่าบอกเขามาเฝ้าเนาะว่าบอกเขา
เนี่ย
เอออันใดขึ้นแม่ตั้มๆเนี่ย
ขึ้นน้ำเว้ย
ครับ
ออกเลย
บอกมันก็บ่ขึ้นเจ้
กันออกมาน้ำมูนี่แตงโดดหนาฝนแต่หนาแรงจะเฝ้าแตง หนาฝนมาจังแตง
เดี๋ยวติรวบรวมบักเสียงเอา100 พญาร้อง 300 เลยให้มันได้จักพันพอจีให้เอามา
บาทที่นี่มันที่ออกพี่ออกพี่บัดนี้ เข้าผีเฮ็ดงานในโฮมเย็น
บักท่านหากินมาบ่
ห่วย เงิน2,000เจ็บเท่าเดียวเท่านั้นละคันมันเป็นหมากแล้ว
อืม
เงินหมื่นก็เจ็บเท่าเดียวผมคำนวณระยะเวลาเจ้าของตัดแล้วเว้ย
อืม
ถ้ากูได้เป็นตันนี่กูก็ตัดเครื่องมือทนตัวผู้เดียวว่าท่านดอก
ตัดเขาเดียวแล้ว
อืม
ง่ายก็ยางพาราปีบ่หันคอยฮอดบ่ได้ไปจีดคอยเมื่อย
อีหลี เฮ็ดกลางคืนตามดิ
ปล่อยเลย
อันนี้เฮ็ดกลางเว้นเป็นหยังต้นนั่น
เฮ็ดเนี่ย น้ำบ่มี
มันขาดน้ำนะ
เอาน้ำมาใส่น้ำมาใส่
ปัญหามันก็คือน้ำเอาน้ำใส่ละพื้นอยู่ดอก
ได้เขาสู้มือแห่งดี ได้เขาสู้มือแห่งดี
อุ้ยลูกก็นอนเฝ้าซื่อๆบ่เฮ็ดซอย
พูดง่ายๆว่ารุ่นพี่เรียก ให้คำปรึกษารุ่นน้องนะครับ
ดีค่าแรง ของมุเจ้าไหม
นี่คือรุ่นพี่ก็คือคุณพิธีนะครับ
บ้านโศกนี่เขาหัวล้อผมอยู่หมดหมู่บ้าน
เนี่ยพี่
ตอนนี้เขากำลังสงสัยจะนายอำเภอเข้าไปบางหัน นายอำเภอเข้าไปเขาจังเฮ้ย ว่าท่านว่าพ่อใหญ่บ้านว่าเอ้าว่ามันสิตายหมดแม้ว่าพ่อใหญ่บ้านก็เลย
อืม
นี่แหละมันสีแห้งแต่ข้างบนลงข้างล่าง
เรื่องเชื้อราลงครับมันก็ต้องเอาไตรโคเดอร์มามาลงครับเนาะ จะแตกยอดผมขอตัดยอดใหม่นะเดี๋ยวแตกยอดขึ้นใหม่ นี่เป็นเชื้อราเนาะ
โอ้ยดีดีดี
ดินน้ำมันยังได้อยู่นะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องของเชื้อราลงเดี๋ยวแล้วก็แต่งเนาะ
ดีละ เชื้อราเขา
ก็ไตรโคเดอร์มาอย่างที่ผมบอกว่าอย่าขาดสวนเนาะ
น้ำใส่เรื่อยๆดีใจนั่นแถวว่าน้องกรุงแก้ว
ท่านได้หาแนวมาใส่อยู่บัดนี้อัน เดี๋ยวนี้ก็ยากน้ำอ้อย
<laughs> ผมเศร้าได้ร้อยเลยครับ
ไม่หันมันยากน้ำยาง
เพราะผมเห็นแสงเด่นผมอยู่
ก็คือวิ่งเอาหน้างานใครมาเนี่ยมันแตกยอดใหม่ใช่ไหม มันมีปัญหาเรื่องของไตรโค นั่นเนาะมันก็จะแตก บำรุงรากใหม่ก็ครับถ้าทำเป็นนั่นได้ก็ทำเลยก็คือเรื่องของฮอร์โมนไข่ก็ได้ครับ
จ้ะ
เนาะ ไปนะผมตัดออกใหม่เพราะว่าจะให้มันแตกเนาะ
แม่ง
แตกยอดใหม่เนาะแต่บำรีบบำรุงรากเนาะ ถ้าเราจัดการตรงนี้ไม่ได้นะครับยังไม่ได้จัดการตรงนี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันก็จะแตกกิ่งกระโดงขึ้นมาใหม่นะ แต่ว่าจะเร่งออกไปเนาะโอเคครับ ถ่ายทำยาวๆไปนะครับบางทีก็บังหน้ากล้องตัวเองด้วยนะฮะ
มันก็สิเริ่มเป็นแต่มันสิบ่ทันดกแห้งนะสินะ
โกโก้ในสวนพุทรานะครับเดินยากหน่อยนะครับต้องหลบน้ำครับ ลูกอาจจะไม่มาช่วยก็เพราะว่ามันเดินเข้าไปหนามยากครับ <laughs> อันนี้น่าจะทบกิ่งนะครับกิ่งขาดนะครับตัดยอดก็แตกใหม่เห็นไหมไม่ตายง่ายนะครับโกโก้ถ้าบอกว่าใครบอกว่ามันจะตายง่ายไม่ใช่นะ เห็นไหม ตัดยอดใหม่น่าจะเป็นหนอนเจาะต้นนะครับ นะขึ้นใหม่ครับ ประมาณนั้น ก็โอเคครับ ได้อยู่ น้ำถึงแล้วก็บำรุงรากเนาะ บำรุงรากทำหน้าที่รากให้มันแข็งแรงนะ ได้ละ โอเค เออ นี่น้องต้นกรุงนะครับเนี่ย
มันมากดินแบบนี้
อืม
ผมยังสิหาไปปลูกอยู่หมากกุงเป็นหมากผมยังอยากหาไปปลูกอยู่
อืม
นี่ส้มสิมันสิสวยงามมากเลยนี่
นะ
เดี๋ยวฝนมาจังแตงเด้อครับนั่นเอาไปตั้งต้นละ
อืม
ฝนมากันจะเฝ้าแตงตอนนี้เห็นบังโฮม
บางกิ่งบางต้นกัน
นี่คันเห็นสิกับไก่มันหนีบรถคันนี้ นี่หนีบออก
เลย
งาช่วงนี้เราเสียล้านที่เขาเจ้ โอ้ดีใจนั่นแต่ว่าน้องกุงแก้วเนี่ย บ้านโศกนี่แต่ผู้หัวล้อผม
โอ้ยต้นนี้แน่นอน
หัวล้อผมเห็นว่าพ่อนายอำเภอนี่มันมี
ไม่ใช่เชียร์ ไม่ใช่ฝ่ายเชียร์นะครับ ไม่ใช่กองเชียร์นะครับเนี่ย มานี่ไม่ได้เป็นเตรียมกันนะครับ มาเชียร์กันไม่ใช่นะครับ
รถออกมาเมืองได้
<laughs> คือคนที่ผ่านประสบการณ์กับต้นโกโก้
ได้
2,000 ต้น แล้วก็มีปัญหากับต้น
นั่นบ้านเปิดมาเมืองแล้วจน
พอสมควร แล้วมาเห็นต้นโกโก้ที่ว่าอุดมสมบูรณ์สมบูรณ์เห็น และแกก็ดีใจครับ แกดีใจกับความสำเร็จของเจ้าของสวนนะครับ กับสวนที่มันเกิดปัญหามาก่อนเห็นไหม
กับเมืองรับฝนมากปีหน้า
โอ้ยเป็นหมาก
เรียบร้อยแน่นอนครับหนึ่งปีหนึ่งปีครับ
ออกดอกปีนาเริ่มออกดอก อุ้ยนี่เอายาสูบยาเมาได้ไหมนี่เริ่มเข้าใหม่ๆตัวเนี่ย
เออเนี่ยมันเริ่มเข้าแล้วเนี่ย
เริ่มใหม่ๆนี่หาลวดมั่งแง ขวดไอ้ไข่มันออกหรือว่าตัวด้วงน้อยออกเนี่ย
เจอรากเจอรากเจอรากเจอปัญหา
มันเริ่มเข้า
เออเริ่มเออนั่นละนั่นละ
ถ้ามันเข้าไปยังไงนี่สุดเลยได้นี่ต้นนี่
โอ้ยสุดแล้วเขาจ้างของผมน่ะบ่รอมันจ่ออ้อมหันเลยเด้ยายหนอม
หูล้มปมือหุ่นได้ขันมันใหญ่ขึ้นมันกินไปเรื่อยมันก็เข่าฟากมันบ่แม่งกอกนะ
เออมันหันเลยเด้
เอายาเมาที่สุด
มันหัน
เอายาเมาที่สุดใส่
แช่น้ำแช่น้ำแล้วก็มายัดเขา
ยัดเขา
ตาย
อยู่ดอก
ผมเฮ็ดมาแล้วตายรอดมันก็ฟื้นกันดันมันสิส้มไปเรื่อยได้ต้นงามๆเนี่ย
ตาย หักเลยแล้ว
เนี่ยหาลวดมาแง่ขีนเมืองลังเทียกับพ่อตัวน้อยๆลังเทียกับพ่อใคร
เป้า
ถ้ามันบ่หันเข่าหลาย
เฮ็ดมือนี่เลยจะไปมือลุ้นตายแอได้นี่
ขันมันเข่าไปหลายเนี่ยมันจะเป็นขี้ออกมานั่นอันนั้นไปไกลแล้วเขาขาเนี่ย
มันออกอาการทางใบแล้วครับ
มีอาการทางใบเนี่ยว่าเริ่มเตอแล้ว
มันออกมาทางใบแล้ว
มันเข่าดิ
สี
เขา
อาการทางใบ
เริ่มเฝ้าขาเลยครับเห็นแบบนี้จัดการเลย
มันเป็นคือหนอนที่มันเจาะทุเรียนด้วยกัน
เดี๋ยวเบิ่ง โอ้ แมงกอกหันต้นนี่เดี๋ยวเบิ่ง
แม่งตัดผมนั่นนะคือแม่งกอกนั่นนะ
เดี๋ยวเบิ่ง แมงกอก
อุ้ยเอ้าโตมันเด้โอ้ตายรักษายากได้นี่
หัน
เดี๋ยวเปลือก
ได้หนีบออก
เดี๋ยวรอให้เปลือกมันนั่น
เปลือกมันสิบ่หุ่มโอ้นี่คันเห็นน่ะเฝ้าบิดคอมันเลย
แมงกอกแมงกอก โอ้จินเป็นตาสร้างเพิ่นนี่
ผมนี่ ผมสั่งเฮ้ยแม่งเนี่ยแล้วก็ไข่หั่นล่ะอันมันกินอิ่มมันก็ไปไข่ไว้ เนี่ย
ต้นทุเรียนก็เป็นจังซี่แหละ
เป็นเห็นเราบิดคอมันเลยแม่งตัดผมมันน่ะ
เอาอันล่ะเพิ่นพยายามมาหาตัดช่วงนั้น
นั่นละ
นั่นแหละ
หาก็บ่เห็นโตมัน
บิดคอมันเลยมันรีดีลังเทียมันเห็นเฮามาเนี่ยมันดิทิ่มโตป๊อกลงหุ่น
นั่นละปิด ลี่เว้ยมันสวยมันหูจักความขึ้นนี่
แม่น
นี่เด้อครับหมู่หนึงเด้อนี่ยัดเด้อนี่เฝ้ายัดเด้อนี่
ตาย ยัด เฝ้ายัดใจหนอ
นี่ล่ะ
แมง
โอ้ยเรียนเลย
มันกินอิ่มแล้วมันลงไข่ไว้มันสิกัดเป็นแผลแล้วมันก็ยันไข่ไว้พอตัวน้อยมันฟักมันก็เริ่มมน
เริ่มมนจอเป็นดวงกัดฮอนต้นบ่นี่
งูล้มสิตายของเขา
หัน
คือบักต้นยุ่ง
แต่ต้นบักอันบักม่วงก็ตายเหมือนเนาะ
มากินต้นสวยๆซะด้วย
แม่น อุ้ยฟาวรักษาครับนี่ แต่พอมันเป็นสั้นบัดใดมันลอยกินทั้งในไว้
เออ
นี่แหละเพิ่นถึงบอกให้น้ำมูนี่มันหก
มันอึมครึมนะเขาบ่
เนี่ย นี่
ถ้าต้องตัดออกโลดไป
ตัดออกครับเหลือไว้สามกับพ่อแห้งแล้วนี่อันนี้มันสี่หาผู้เนาะ เอาออกให้ได้รถครับมันงามอยู่
อันนี้กิ่งเบียดเนี่ย
มือผมหนีบบ่ไหวเออนี่อย่าไปเสียดายนี่เอาไว้นี่ บางแดด นะครับตัดกันเลย บ่เป็นหยังอย่าไปเสียดายซุ้มเหนียนสิขึ้นเร็ว
กินเบียด เบียดกันไป
ไว้สามมันก็หนักแล้ว
เป็นหมาก
ต้องเอียงทั้งที่บ่ท่านต้องเอียง
มา ช่วยกันหน่อยครับ ไม่เป็นไรครับ นั่นนะครับตัดแบบไม่มีการถ่ายทำแบบ ตัดต่อนะครับมาเยอะๆครับ
แบบนี้เอาอย่าไปว่าอุ้ยมันสีนี่บ่แม่น เขาจะได้สูงสูงสูงขึ้นขนาดเขาตั้งงานนี่อยู่บ่ไหว
โอ้ต้น สังเกตต้านที่ว่าเป็นดวงอะไรยายหนอม
อืม
เฮ็ดคือผมบอกได้อย่าเมาที่สุด
อย่าเมาที่สุด
แต่น้ำแล้วก็มา
ตามผัวเจ้าสูบยาอันใดเมาที่สุดเอาไว้
เดี๋ยวก็หน้าฝน ก็จะแตกใหม่อีกนะครับ
งัดเลย
เอามันสามกอกสิ้นหลายกอกกอกร่วมกันก็เมาแล้วก็กอกเดียว
ดีใจดีใจครับเจ้าของสวนครับ
ลวดหาลวดเท่าแข็งๆอย่างน้อยมางัดงัดงัดหาบางเทียกับพ่อไข่บางเทียกับพ่อตัวอ่อนมันงัดเลย
กำลังสวย แบบนี้
อันนี้
ต้องเอาออกครับ
โตที่โตกับนี่ยังงัดเอาเลย แต่ขันมันใหญ่บัดนี้
เหลือมาเพียงสองต้นไปขึ้นไปครับ
เนี่ยบอกว่าปุ๊บเห็นหูโกนนึงผมพาน้ำ
จริงก็ไม่ควรแต่งหรอกครับหน้าแล้งแต่ผมแต่งไปก่อนให้เป็นนำแนวครับ
ทำไม่ค่อย
แนวทาง
จะตั้ง
ใบใหญ่ครับแต่ว่าบำรุงรากใหม่เนาะ
ต้นหนึ่งของข่อยหันต้นขาด
โอ้สุดยอดครับ
ขันมันมาไทยไทยจังเสียน่ะไทยไทยที่ยอดนี่ก็ตายเลยเด้ ยอดนี่ก็ตายเลย
กำลังแนะนำกันนะครับจาก
ตายเลยขันมันเริ่มนี่
ผู้มีประสบการณ์กลับไปผ่านงานมาก่อนนะครับ ดูแลต้นโกโก้มา 2,000 ต้นนะฮะ
อบตนี่เอง
ดูแลเดินต้นคนเดียวครับนี่แหละเหตุผลที่พาพิธีมาวันนี้นะครับเพื่อให้เห็นเหตุผลนะครับ
นี่ครับเอากันไกลมันนี่บอกเลย เอาแล้ว นี่บอกได้นี่
เจ้าของสวน
นี่บอกเลยครับนี่
บริหารหน่อย
นี่บอกจำเลยนี่เขาแล้ว นี่ได้จะไปเสียดายเขาแท่งยอดไม้ถึงไง
เด็ดเลย
ครับนี่บอก นี่บอกแล้วครับนี่มองนี่
ซื้อไปกันไกลหน่อย
มองหันว่าเป็นหยังนี่มองนี่ครับงานนั่นว่าเป็นหยังงานนี่
กันกันนี่
ให้เทิงเทิงตาดอกขึ้นมันเดี๋ยวค่อยแตกไม่ดอก
นี่บ่
กำลังแตกใบใหม่ใช่ไหมนี่เห็นไหมครับ
นี่แตก เอาน้ำใส่ ฉีด วีฉีดหยังมันรุ่มบัดผลมางานนี่ก็หนีบออกนี่
ผลมากกว่านี้บอกเลย
ครับให้เขาอยู่ซอยกันก่อนมันแรงอยู่มันต้นน้อยอยู่
ให้ห้องครัวปรุงอาหารได้ก่อนไปเรื่อย
ให้มันขึ้นมาพี่บัน จากน้อยยางเขานี่เย็นช่วยแล้วบัดนี้ นี่ยางนี่ก็ของป้าบัดท่าน
แม่น
ปลูกต้นหอมยางรถของลุงผมมันกระดินใต้กัน
ยางที่แรกเอายางมาปลูกได้ตายหมดแล้วเนี่ย
แล้วปลูก
บัดนี้ก็ได้เอานี่มาปลูก
ลุงแล้วปลูกใต้ปลายางไงเร็วเร็ว
ยาง
ยางแล้วสิโลแล้วต้นโกโก้แล้วไงเพราะหยังเพราะยางแล้วบ่ได้การแล้ว
นี่ปลูกป้าบักท่านกับป้ายางก็ตายกับบักท่านมาปลูกได้เนี่ย
โกโก้ลงมันมามันถือกันได้ดีอยู่
โอเคครับเดี๋ยวยาวไปครับตื่นทำตังโกโก้ครับยาวๆครับสวัสดีคร
ที่แรกว่าปลูก
มันออก
ับ
ก็แปลงไม่ที่